เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับเกมของ Dragonball Z Dokkanbattle นะครับก็วันนี้จะต่อจากคลิปที่แล้วเลยก็คือเราจะมาทำคลิปตัวฟรีต่อนะครับอย่างคลิปที่แล้วเนี่ยเป็นคลิปตัวฟรีของ Goku จี ที Super Saiyan สีเขียวคราวนี้จะมาเป็นตัวของ Hyper Meta Rilldo แทนนะก็เป็นตัวละครที่มันสู้กันทั้งสองตัวนะฝั่งดีฝั่งร้ายนะครับซึ่งก็ได้เปลี่ยนร่างพร้อมกันและ EZA พร้อมกันเลยมาลองดูว่าไอ้เจ้า Hyper Meta Rilldo เนี่ยโอ้ชื่อยาวเหลือเกินยาวให้พอชื่อเท่ชื่อเท่ให้อภัยได้นะครับนะไอ้ตัวนี้พอมันเปลี่ยนร่างและ EZA ขึ้นมาเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะมันเก่งขนาดไหนนะเป็นตัวฟรีนะฮะสามารถฟาร์มได้จากด่านของด่านบอลสตอรี่เผื่อบางคนยังไม่รู้วิธีการฟาร์มมันอยู่ในด่านของดราก้อนบอลสตอรี่ของภาค จี ที นะครับก็เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันจะได้ไม่ต้องงงนะฮะเนี่ยเข้ามาตรงนี้แล้วก็เข้าไปที่ด่าน จี ที ก็เจอด่านมาแล้วก็เป็นอีกด่าน จะเป็นด่านเนี้ยตอนนี้จะมีแค่ด่านเดียวของภาค จี ที นะที่เป็นอยู่ในภาคของ Dragon Ball Story ตอนนี้นะครับด่านนี้เลยนะสามารถฟาร์มได้ทั้งโกคูทั้ง Hyper Meta Rilldo จากด่านนี้เลยนะครับผมนี่ นะมีทั้งเหรียญทั้งตัวละครครบเรียบร้อยนะฮะ ก็มาดูนะครับตัวของ Hyper Meta Rilldo นะครับความสามารถผู้นำเนี่ยจะนำให้กับทีม จี ที Boss นะครับคีบวกสามทุกอย่างบวก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผู้นำ จี ที Boss เวอร์ชั่นตัวฟรีนะจริงมันมีตัวฟรีที่มันนำดีกว่านี้อยู่แล้วก็คือตัวของไอ้นี่ไอ้เจ้าแก๊งมังกรแต่บอกว่าฟรีก็ไม่เชิงอ่ะมันต้องเล่นเล่นโหมด วี ดี ยู ซี แล้วก็เอาแต้มไปแลกเอามันก็ฟรีแหละมันก็ใช้ไอเทมฟรีในการแลกอ่ะแค่เล่นใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับอันนี้จะนำได้ดีกว่าเพราะนำได้ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนท่าไม้ตายก็เป็นการเพิ่ม เอ ที เค Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับแล้วก็ Lower Attack ของฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยนะครับตี buff damage ศัตรูกันไปนะฮะแล้วก็ความสามารถ passive นะครับ Fist of Steel ความสามารถ passive นะครับมี เอ ที เค Defense ตั้งต้นมาให้เลย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะบวก เอ ที เค Defense ให้ตัวละครของตัวนี้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อจำนวนตัวละครที่อยู่ในแคท จี ที Boss ในทีมของเรานะฮะแปลว่าไอ้ตัวเนี้ยต้องเล่นในทีม จี ที Boss เพื่อดึงความสามารถออกมาได้เต็มที่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่เล่นในทีมเนี้ยมันก็จะไม่ได้รับ buff เพิ่มเติมตรงนี้ไปนะครับซึ่งมันจะบวกสูงสุดก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใส่ตัวอย่าง จี ที Boss สักสี่ตัวก็น่าจะได้ passive ครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค Defense นะครับผมแล้วก็ความสามารถต่อไปจะได้ เอ ที เค Defense อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีท่าไม้ตายอ่าฮะความสามารถต่อไปก็คือจะมีการคิบวกสองแล้วก็บวก damage อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเจอศัตรูตัวเดียวเจอตัวเดียวจะแรงกว่าเดิมนะครับถ้าเจอสองตัวจะไม่แรงเออโอเค damage แรงขึ้นเมื่อเจอตัวละครตัวเดียวนะฮะและสุดท้ายก็คือมันจะทำการ support ให้กับทีม จี ที Boss นะครับ support คิบวกสองแล้วก็ เอ ที เค บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่อนข้างจะดีเลยเพราะว่า ตัว sup ทีม จี ที Boss มาแล้วเป็นการ sup damage นะเพราะว่าตัว จี ที Boss เนี่ย เนื่องจากว่าทีมแม่งแขดน้อยมากและตัวละครเก่งๆยังไม่ค่อยมีเลย ผมไม่รู้ว่าเกมเนี่ยเขาจะใส่ตัว จี ที Boss เจ๋งๆมาตอนไหนแบบ Dokkan Fest Baby อะไรเงี้ยหรือว่า Dokkan Fest โอเมก้าเชลลอนตัวใหม่อะไรก็ว่าไปอ่ะเพราะตอนเนี้ยทีม จี ที Boss อ่ะยังไม่เก่งเลยนะครับตอนนี้รอตัว sup ดีๆก่อนนะถามว่าตัวฟรีมัน sup ดีไหมมัน sup ได้แต่ว่ามัน sup แค่ damage ไงนะอย่างไอตัวตู้กาชาเนี่ยไอตัว Rilldo เนี่ย Meta Rilldo เนี่ยมันก็ sup แค่ defense ไง sup defense สี่สิบแต่ว่าตัวฟรีกลายว่ามัน sup damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนก็คือไม่ได้มี buff เอ ที เค Defense สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในตัวละครเดียวกันสักทีนึงนะฮะผมก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ยังขาด support ดีๆอยู่จริงๆไม่ใช่แค่ขาด support ทีมเนี่ยขาดทุกอย่างเลยเว้ยนะมันก็คือทีมโอเมก้าเชลลอนดีๆนี่เองครับทีม จี ที Boss ตอนนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเป็นลางที่ดีต่อทีม จี ที Boss นะที่ว่าตัวฟรีเนี่ยยังสามารถ sup ให้กับทีม จี ที Boss ได้แบบจริงๆอ่ะเป็นหลักอ่ะนะฮะเพราะว่าตัวนี้คือมันบ่งบอกแล้วว่าต้องเล่นในทีม จี ที Boss เพื่อเก่งและมันก็ sup ให้กับทีม จี ที Boss ด้วยดังนั้นก็คือ ถ้าในอนาคตตัวเก่งๆในทีม จี ที Boss เข้ามาเพิ่มเนี่ย buff ให้กับทีมเนี่ยไอตัวของ Hyper Meta Rilldo เนี่ยอาจจะได้หยิบมาใช้งานก็ได้เนื่องจากว่ามัน support เอ ที เค ให้เพื่อนได้นั่นเองนะก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าในด้าน เอ ที เค Defense จะขนาดไหนนี่ก็ต้องมาลองดูกันว่าเป็นยังไงนะครับนะผมไม่ได้อัพลิงก์นะฮะทีมเนี่ยมีน้อยมากแค่สามทีมเองโคตรน้อย ยังดีที่ว่ามันอยู่ใน จี ที Boss เป็นหลักได้อะแต่ว่าไม่รู้จะเป็นหลักได้อีกนานไหมไงตอนเนี้ยนะครับอืม นะก็เดี๋ยวมาลองดูกันในทีม จี ที Boss นี่แหละแต่ผมเสียดายมากเลยที่ว่าผมไม่มีผู้นำตัวของ แอล อาร์ Super สิบเจ็ด นะครับทีมเนี่ยผู้นำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะไอ จี ที Boss ผู้นำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยมีด้วยซ้ำนะฮะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีมีมากสุดน่าจะแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก แอล อาร์ Super สิบเจ็ด นั่นแหละแต่ว่าผมไม่มีผมก็เลยใช้เป็นตัวนี้แทนนะฮะตัวของ แอล อาร์ แก๊งมังกรซึ่งมันนำแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหชีวิตโคตรแย่ผมบอกเลยนะฮะ ทำให้ในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นการ test รูปแบบที่ว่ามันไม่ได้ buff หลีกผู้นำ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นแค่ buff หนึ่งร้อยสามสิบ ดังนั้นให้จำเอาไว้ด้วยนะครับก็เรามาดูกันดีกว่าว่าในทีมแบบนี้ตัวของ Hyper Meta Rilldo เนี่ยจะมีความสามารถดีขนาดไหนนะครับผม ทำใจเราได้เลยว่ามันอาจจะ damage ไม่แรงเท่าไหร่นะเป็นตัวละครสาย sup แต่ว่ามันก็มีตั้งต้นมาให้อยู่น่าจะขึ้นหลักสองล้านได้ไหม อืมถ้าสองล้านได้ผมก็โอเคสองล้านในขณะที่เป็นตัวฟรี ผมว่าก็จะได้อยู่เหมือนกันนะก็เดี๋ยวมาลองดูฮะแต่ว่าก่อนอื่นผมจะเจอผู้นำ จี ที Boss ไหมผมถามแค่นี้แหละ ผู้นำ จี ที Boss กูจะเจอไหม ถามอุ้ยเจอมีคนตั้งด้วยเหรอ คนใน friend list ด้วยขอบคุณมากเลย นี่ไม่ได้นัดมาก่อนนะเนี่ยมาฮะลุยเลยฮะผู้นำ จี ที Boss ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือแม่งเป็นทีมที่แบบขาดผู้นำมากๆอ่ะ ทีมแม่งขาดทุกอย่างขาดทั้งผู้นำขาดทั้งตัวละคร damage แรงๆอ่ะ แบบว่า ทีมมันต้องการ buff เพิ่มกว่านี้นั้นผมรออยู่นะว่าไอทีม จี ที Boss อ่ะสักวันอ่ะมันต้องแข็งแกร่ง เท่าเทียบเท่ากับพวกทีม Movie Boss ให้ได้นะผมรออยู่นะฮะ รอพวกเบบี้มากอบกู้ศักดิ์ศรีทีมนี้ก่อนเบบี้ Dokkan Fest อะไรเงี้ยต้องมีแน่ๆเพราะตอนนี้ตัวอย่างเบบี้ไม่เคยมีเป็นตัว Dokkan Fest มาก่อนผมรอเวลานั้นอยู่เหมือนกันนะ โอเคก็เดี๋ยวรอเขากลับมา turn หน้านะฮะสำหรับตัวของ Hyper Meta Rilldo นะครับ turn นี้ก็ข้ามไปก่อนเนาะ โอเคเรียบร้อยสำหรับ phase แรกผ่านไปอย่างง่ายดาย phase สอง มาชนะทางสีด้วยโอเคสวยทีนี้ มาดูดีกว่านะครับว่า defense ตั้งต้นจะเท่าไหร่ครับเราแชร์ลิงก์ได้แค่สองลิงก์เพราะว่ามันอยู่คู่กับพวกปลาดุกได้ไม่ดีหรอกนะฮะทีม จี ที Boss ตอนนี้ตัวละครมันก็ไม่ได้แบบ ลิงก์กันดีทุกคนน่ะเออนะมา defense ตั้งต้น แปดหมื่นเจ็ดพัน อืม ตอนนี้เราอยู่ในทีม จี ที Boss นะครับหมายความว่าเราได้ buff เปอร์เซ็นต์ passive จากตัวมันเองครบแล้วก็คือครบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วย นะแต่ว่า นี่คือยังไม่ใช่ defense เต็มที่ของเขานะครับเพราะว่ามันมีการบวกหลังยิงให้จาก passive อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ นะจาก passive ยิงให้บวก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หลังยิงไม่ตายอ่ะแล้วก็จากเอฟเฟกต์ไม่ตายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผมว่า defense หลังยิงก็ไม่แย่หรอก เพียงแค่ว่าตั้งต้นมันแย่หน่อยนะครับตั้งต้นแย่จริง แต่ก็เป็นตัวฟรีอ่ะผมว่ามันก็พอรับได้ไหมท่านผู้ชมคิดว่าไงบ้างตัวฟรีตัวนี้ ก็ก็โอเคนะ ตั้งต้นน้อย damage สองล้านหกโอ้ เฮ้ย ดีกว่าที่ผมคิดไว้ว่ะนี่เกือบสามล้านแล้วนะเนี่ย สองล้านหกตัว sup นะครับขนาดที่ว่าลิงก็ไม่ได้ up แล้วลิงกับกับไอตัวซินเชลลอนแค่สองลิง อ่าฮะได้อยู่นะ แกนี่ก็ไม่เลวเนี่ยคือถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกไปแหละถ้ามีตัวละครมาช่วย buff ให้กับทีม จี ที Boss อ่ะ เออ ผมว่านะแน่ๆเลยตัวฟรีตัวเนี้ย Hyper Meta Rilldo เนี่ยน่าจะเล่นได้นะครับผมเพราะว่าที่แน่ผมว่า damage มันโอเคแล้ว ทำ damage หลักสองล้านหกได้ด้วยนะทำผมแปลกใจเหมือนกันนะเนี่ย คือด้วยความที่ว่ามัน support ทีมได้และมัน sup ดีครับมัน sup damage ให้ทีม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ การ support damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเป็นการ sup ที่ดีมากนะดังนั้น โอเค บอกเลยว่าเป็นหนึ่งตัวละครตัวฟรีที่เก่งและเก่งถึงแม้จะทีมน้อยหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่ามันเก่งเฉพาะทีมนั้นมันเก่งจริงๆก็โอเคนะครับผมอืม แต่ก็ไม่แน่ถ้าเกิดว่ามีตัวละครสาย support จี ที Boss เป็นหลักเป็นแหล่งเข้ามาจริงๆก็อาจจะทำให้มันไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ก็ได้ แต่เป็นผมผมผมอาจจะใส่มัน support สองตัวไปเลยอะ sup จี ที Boss สองตัวไปเลย ทั้งตัวใหม่ที่เป็นตัว sup จริงๆแล้วก็ตัวฟรีที่เป็นตัว sup มาคอยช่วยอะไรเงี้ย ก็จะได้แบบให้มันทีมมัน damage แรงขึ้นประมาณนั้นนะฮะ โอเค คราวนี้เรามาลิงก์ ลิงก์คู่กับนี่แหละตัวของมันเองนะ ได้ลิงก์เพิ่มมาอีกหนึ่งลิงก์เป็นสามลิงก์นะฮะ damage น่าจะแรงขึ้นเพราะลิงก์นี้บวก damage ใช่ไหมบวกอะไรนะลิงก์นี้ ลิงก์นี้บวกอะไรบ้าง บวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลิงก์หนึ่งเท่านั้นนะเนี่ย โอเค ถ้าลิงก์สิบก็น่าจะแรงกว่านี้นะฮะ defense หนึ่งแสนตั้งต้นนะครับ มี support จากตัวนี้ Metal Rilldo นะครับผม โอเค ก็ ผมจะให้มันไป <laughs> ไปเล่นช่องหน้าแล้วกันนะ อยากเห็น damage เนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะตอนนี้ damage มันแรงขึ้นจากลิงก์มาหนึ่งลิงก์น่าจะขึ้นหลักเกือบสามล้านได้ไหมไม่แน่ใจต้องมาลองดูครับผม ไม้ตายดักหน้าเข้ามานี่ถ้าจะสองแสนไหมเนี่ยสองแสนแปดโอ้โห แต่ไม้ตายของตัวนี้สามล้านนะครับ เพียงแค่มีการ link skill แชร์ขึ้นมาหนึ่งลิงก์เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมผมถึงกลับมาหน้าเมนูนี้นะครับ เพราะว่า ผมตายไปไง เออ คือแบบ <laughs> ตายไม่พอหาผู้นำ จี ที Boss ตัวเพื่อนยากอีกใช้ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ มันรีผมรีหานานมากกว่าจะเจออะนานมากนะฮะ คือตอนที่ผมตายผมตายเพราะว่าทีมมันไม่ไหวไง ผู้นำทีมมันน้อยด้วยแหละ แล้วก็ตัวละครแต่ละตัวก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบแทงสบายมากด้วยนะ เออ ก็ ค่อนข้างจะแย่หน่อยทีมนี้นะครับ จริงๆถามว่าตัวมันเก่งไหมผมว่าตัวเก่งแหละ ตัวเก่ง เพียงแค่ว่ามันอยู่ในทีมที่บอกว่าทีมยังไม่ได้แจ้งเกิดอะตัวเลยไม่ได้แจ้งเกิดตามไปด้วย แล้วเนื่องจากว่าตัวมันเองก็เล่นได้แค่ทีมเนี้ยทีม จี ที Boss อะแล้วก็ย้ำด้วยว่า ถ้าเล่นในทีมนี้ก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับ เพราะมี passive ในการบวกเปอร์เซ็นต์ให้ไม่เล่นในทีมนี้เท่านั้นนะครับ ทีมอื่นไม่นับเลยอะก็คือแบบ จำกัดมากเลยต้องเล่นในทีมนี้ถึงเก่งเท่านั้น แค่ sup ก็ sup ให้ทีมนี้แล้วอ่ะ คือถวายทุกอย่างให้ทีมเนี้ยแต่ว่าทีมเนี้ยมันยังไม่เกิด กลายเป็นว่าตัวมันเองก็ไม่ได้เก่งนะครับ ต้องรอเพียงแค่ว่ารอให้ทีม จี ที Boss ถูก buff ทุกอย่างขึ้นมาให้มันเก่งขึ้น มีตัวละครตัวใหม่เข้ามานะครับอะไรอย่างเงี้ยให้มันดูดีขึ้นหน่อย ก็น่าจะทำให้ตัวของ Hyper Rilldo ตัวเนี้ย น่าได้ใช้งานมากกว่าเดิม ตอนนี้คือมันกลายเป็นว่ามันเอามาเก็บสะสมเฉยๆอ่ะไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะครับผมว่าตอนนี้คือทำมาก็แค่ได้เก็บสะสมนะฮะ ถ้าจะมีโอกาสได้ใช้งานก็คือด่านบังคับเล่นแค่นั้นเองจริงๆนะครับผม อืม คือมาดูจริงๆแล้วอ่ะถ้าเรามาทำความเข้าใจจริงๆแล้วตัวไม่ได้แย่ฮะ damage มันขึ้นหลักสามล้านได้นะ ขนาดที่ว่าผู้นำยังไม่เต็มที่เลย ผู้นำแม่งน้อยชิบหายอ่ะ ผู้นำผมเองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ผู้นำตัวเพื่อนร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือผู้นำอ่ะยังไม่ถึงร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งสองผู้นำเหมือนทั้งหัวท้ายนะ แต่ว่า damage อ่ะมันยังทำสามารถขึ้นหลักสามล้านได้ ขนาดที่ว่าลิงก์ก็ไม่ได้อัพแชร์ลิงก์ก็น้อยด้วย ตัวไม่ได้แย่ครับผม เพียงแค่ว่าทีมมันแย่แล้วมันเล่นได้แค่ทีมนี้เท่านั้นมันเลยแย่ตาม แค่นั้นเองเลยจริงๆนะฮะ อย่างเนี้ย defense ตั้งต้น เก้าหมื่นสองพัน ว่ะ เฮ้ย ก็โอเคแล้วนี่อ่ะ เก้าหมื่นสองพัน ตั้งต้นว่ะ หลังยิงอ่ะบวกเยอะ อืม หลังยิงบวกเยอะมากฮะ passive ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตายให้อีก สามสิบ เก้าหมื่นสองพัน ตั้งต้นนี่ยิงไม้ตายเสร็จก็น่าจะขึ้นหลักแสนเกือบสองแสนได้ไม่รู้นะว่าจะถึงไหมแต่น่าจะประมาณนั้นอ่ะ เออ เนี่ย damage สองล้านเจ็ดนะท่านผู้ชม ไป ควงสว่าน อุบบบสั่นเข้าไป <laughs> สว่านตัดไปเลย หมุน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  โอเค โอเคอ่ะ ผมว่าโอเครอ รอ รอทีมได้ buff เพิ่ม แค่นั้นเอง อืม ตัวนี้โอเคอยู่ เอาเป็นว่าผมจะจบคลิปเร็วๆนี้แล้วละกัน เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรแล้วไง เราก็ได้เห็นไปแล้วว่า damage ประมาณเท่าไหร่นะครับ ประมาณแบบสองล้าน up สามล้านได้เหมือนกัน defense ก็ เก้าหมื่น ตั้งต้น แปดหมื่น เก้าหมื่น ตั้งต้น แล้วก็หลังยิงก็การันตีขึ้นหลักแสน up ได้แน่นอนนะครับ ผมการันตีเลยว่ามันขึ้นหลักแสน up ได้แน่ๆนะเพราะว่ามันบวกให้เปอร์เซ็นต์หลังยิงไม้ตายให้เยอะมากๆเลยนะสองแสนได้เลยอ่ะผมว่า อืม แล้วต้องย้ำอีกครั้งเลยนะว่า มันก็อยู่แค่ทีมแบบร้อย ร้อยห้าสิบ ร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะ ไม่ใช่ทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนสมัยนี้นะฮะ ยังเป็นทีมเปอร์เซ็นต์แบบนำเก่าอยู่เลย ยังทำได้ขนาดนี้แล้วก็ถือว่าไม่แย่เลยฮะ ไม่แย่เลยนะ ก็นั่นแหละ ใครมีความเห็นยังไงกับตัวละครของตัวนี้ Hyper Meta Rilldo EZA สีแดงตัวฟรีเนี่ยมาลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม สำหรับผมก็อย่างที่บอกไปในคลิปทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละ มันก็เก่ง เพียงแค่ว่าต้องรอทีมเกิดก่อนนะครับ ค่อยกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็โอเค คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย